พระคุณเจ้าเจ้าคะโยมขอปวารณาในสิ่งที่พระคุณเจ้าประสงค์เพื่อเดินทางแล้วก็เพื่อเดินทางออกจากวัฏฏะก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ เนื่องจากว่าการกระทำครั้งนี้คือการปรารภความเพียรก็คงมุ่งหมายสูงสุดอันนี้เพื่อสร้างอัธยาศัยแห่งความเพียรเพื่อก้าวไปสู่การออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นโยมขอปวารณา ในปัจจัยสี่เท่าที่โยมจะกระทำได้เจ้าค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้เดินทางเป็นเวลากี่วันเจ้าค่ะในประเทศอินเดีย
เอ่อหนึ่งร้อยเก้าวัน
หนึ่งร้อยเก้าวันด้วยเท้าเลยเหรอคะ
ด้วยเท้าเลยด้วยเท้าเลยไม่มีการขึ้นรถเลยเว้นแต่ขากลับ
เจ้าค่ะ อืม
ขากลับก็ พอครบวันที่ วันที่สองเมษา เราก็จะมีรถบัสเนี่ยมาที่พุทธเอ่อมาจากพุทธคยาไปโกลกาตา
เจ้าค่ะ อ่าเจ้าค่ะ
เพื่อที่จะกลับใช่ก็อยู่ที่มันร้อยเก้าวัน
อ่าฮะ
ก็จะมีเฉพาะคือรถช่วงนั้นแหละช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่กลับสนามบิน
แล้วการเดินทางเนี่ยเดินทาง จากโกลกาตาไปไหนเป็นอันดับแรกเจ้าค่ะ
อ่าเดินทางจากสนามบินโกลกาตามาพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ตรัสรู้เสร็จก็เดินไปที่พาราณสี
เจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะเจ้าค่ะ
สถานที่แสดงธรรมจักร
ค่ะ
แล้วก็ไปโกสัมพีเป็นเมืองเก่า
ค่ะ
ที่อยู่ในประวัติศาสตร์แล้วก็ไปเสร็จแล้วก็จะไปต่อไปที่ สังกษะสังกษะที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์แล้วก็ไปสาวัตถี
อืม ค่ะ
สถานที่พระเจ้าทรงจำพรรษานานยี่สิบห้าพรรษาแล้วก็ไปกุสินาราสถานที่พระพุทธเจ้า
ปรินิพพาน
ปรินิพพานพอเสร็จแล้วก็งานแห่พระธาตุอยู่งานแห่พระธาตุเสร็จ
อ่าเจ้าค่ะ
เราก็เดินเข้าลุมพินีสถานที่ประสูติ
อ๋อประสูติ
พอประสูติเสร็จเดินอยู่ที่ลุมพินีเนี่ยประมาณสิบสองวัน สิบสองวัน
ก็คือเดินไปจุดต่างๆในเนปาล
ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งมีที่ประสูติของพระพุทธเจ้าอีกสองพระองค์พระพุทธเจ้ากากุสันทะกับโกนาคม่นะ
ใช่ ใช่ครับผม ใช ใช่ไปหมดเลยครับไปหมดเลยครับไปหมดเลย
อ่าค่ะ แล้วก็ไปที่เทาเอ่อ
อ่า
เอ่อที่มีพระบรม
เทวทหะ
พระบรมสารีริกธาตุด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะรามคาม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมไป
แล้ว
ก็พอพอเข้าไปลุมพินีเสร็จเนี่ยเราจะเริ่มพอพอเก้าศูนย์เสร็จด่านเสร็จเราจะไปรามาคารก่อนเลย
อ่าใช่
จะไกลกว่าที่สุด เพราะว่าก็ระยะทางจากเก้าศูนย์ไป รามาคามประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลแต่เราออกประมาณกว่าจะออกจากด่านได้ก็ประมาณฉันเพลเสร็จ ก็กว่าจะทำเรื่องที่ด่านตมอินเดียเสร็จประทับตามอินเดียเสร็จแล้วก็ประทับตา
เข้าเนปาลที่เนปาล
เนปาล ก็ที่ละสองชั่วโมง
ใช่เจ้าค่ะ
ที่ละสองชั่วโมงก็เสร็จเสร็จก็ประมาณสักบ่ายสองเราก็จะเดินไป
ไปรามคาม
ที่รามาคามก็จะไกลนิดนึงครับเส้นนี้ก็จะไกลนิดนึงแล้วก็เดินวนกันมา
อ๋อ ไป
ไปก็พอรามคามเสร็จก็ไปเทวทหะ
ไป ไป ที่ ใช่
มาเมืองแม่ของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
แล้วก็ไปกบิลพัสเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมากบิลพัสเสร็จแล้วก็มานิโคธารามนิโค
ที่ เนี่ยเจ้าค่ะที่กบิลพัสนี้ได้ไปที่ถวายพระเพลิงของพุทธบิดากับพุทธมารดาด้วยใช่ไหม
ใช่ ครับเข้าเข้าหมดเลยครับเข้าหมดเลยครับเพราะว่าเราจะเดินซ้อนไปซ้อนแล้วก็พอเข้าไปเสร็จแล้วก็
อืม อืม
ไปอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็จะไปวัดนิโคธารามนิโคธารามเสร็จก็วนกลับมาเข้าสู่ลุมพินีลุมพินีเป็นที่สุดท้ายเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พออยู่ลุมพินีประมาณสองวัน
อ๋อ ค่ะเจ้าค่ะ
วันสุดท้ายก็ออกมาก็ประมาณสิบสองวัน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ที่ที่ลุมพินีใช่แล้วพอออกจากออกจากลุมพินีเสร็จออกจากเนปาลเสร็จเราก็จะเดินเข้ามาไปเลียบตะเข็บชายแดนซึ่งเป็น
เนปาล
ซึ่งเป็นเสาอโศกคู่
อ่ะเจ้าค่ะ
เสาอโศกคู่ตามที่พระถังซัมจั๋งเขียนไว้เราก็ไปเส้นนั้นแล้วก็มาเราเรียสทูเราก็มา มามหาเกษริยา แล้วก็เข้ามา
อืม
ไวสาลีเอาไวสาลีปาวารเจดีปาวารเจดีเสร็จก็เดินข้ามสะพานปัตนะ
ค่ะไวสาลี อืม
ข้ามสะพานปัตนะเสร็จแล้วก็จะดูว่าถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็จะไปนาลันทา
นะ
ราชคฤห์แล้วก็เข้าสู่พุทธคยาแต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะไปก่อนอย่างเช่นว่า
อืมเจ้าค่ะ
เราเดินจบโกกาตาเสร็จเราจะไปราชคฤห์ก่อน
ใช่
ครับต้องต้องดูก่อนว่าว่าเป็นยังไงถ้าเวลามันเหลือประมาณสัก เจ็ดแปด วันเราจะจะเข้าราชคฤห์ได้
โดยปกติไม่ค่อยได้เข้าเหรอคะราชพฤกษ์
ก่อนที่จะไปพุทธคยา เข้าทุกปีครับผมแต่ถ้าเกิดว่าปีไหนที่ที่เราเข้าราชคฤห์ก่อนเราก็จะไม่เข้าราชคฤห์ทีหลัง
อ๋อ
พอเข้าราชคฤห์ก่อนเราก็
อ่ะ ใช่
ก็พอขากลับเราไม่เข้าราชคฤห์เราก็ตัดตรงเข้าพุทธคยาเลย
อ๋อเจ้าค่ะ
ถ้าครับถ้าปีไหนเข้าราช